สวัสดีค่ะ วันนี้แม่อุ๊พามาดูที่ดินปากช่องขนาด 50 ไร่ค่ะ เข้าทางเขื่อนลำตะคอง เพียง 20 กิโลก็ถึงที่ดินแปลงนี้ค่ะ
ที่ดินปากช่องจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ติดเขาติดคลองแปลงนี้ค่ะ 50 ไร่เพียง 65 ล้านนะคะ เป็นไร่อ้อยค่ะ เห็นภูเขาชัดเจนเลย เป็นที่ดินเอกสารครุฑแดงค่ะ ติดถนนไฟฟ้าประปาพร้อมนะคะ ป่าแบบนี้ค่ะ ร่มเย็นมากๆเลยนะคะคลองล้อมรอบค่ะ แปลงนี้นะคะก็คือมี2แปลงค่ะ เป็นถนนสาธารณะตัดแบ่งครึ่งเนาะฝั่งนี้จะอยู่ฝั่งที่เป็น 36 ไร่ค่ะ ตอนนี้เจ้าของให้ทำเกษตรก็มีปลูกข้าวโพดนะคะ แล้วก็ปลูกอ้อยค่ะ ฝั่งนี้ก็คือ 36 ไร่เขตตรงไหนลุง
ก้นสระเลย
ก้นสระ
ก้นสระตรงนี้เลย
ค่ะ
แล้วก็ตรงไปนู่น
มี2แปลงนะคะ แปลงนี้ 36 ไร่ แปลงนี้ 11 ไร่นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเหมือนสวนป่า แล้วก็มีปลูกข้าวโพดประมาณ3ไร่นอกนั้นก็จะเป็นต้นไม้
เป็นต้นไม้
แล้วก็มีคลองล้อมรอบนะคะ ซึ่งเส้นแบ่งของ2แปลงนี้ก็คือเป็นถนนสาธารณะเส้นนี้นะคะ ก็ขึ้นตามโฉนดครุฑแดงนะคะ แปลงนี้ค่ะเหมาไปนะของฝากขาย36 ไร่กับ 11 ไร่เนี่ยก็คือ 50 ไร่เพียง 65 ล้านนะคะ ใครที่อยากสะสมลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะคะ ลองมาดูแปลงนี้นะ
คลองซอยเป็นต้นนี้
คลองซอย
ถ้าเป็นคลองใหญ่จะเป็นคลองหินลัด เมื่อก่อนต้นไม้พวกนี้ยังไม่มี
โอ้ร่มเย็นมากคุณลุง เนี่ยน่าอยู่แล้วเนี่ย
แปลงนี้ที่11 ไร่ 3 งานเนี่ย
ค่ะ
ผมก็จะทำการเกษตรได้เฉพาะตรงนี้
ค่ะ
ด้านหลังก็จะเป็นป่าไม้เนี่ยเมื่อก่อนนี้จะโล่ง
ค่ะ
ทีนี้ผมปล่อยให้มันขึ้นให้เป็นป่าเลย
อันนี้เขาขึ้นเองเหรอลุง
ขึ้นเอง
โอ้ดีจัง
เนี่ยพวกฉำฉาสะเดาตะโกพวกนี้ขึ้นเองทั้งหมด
เดี๋ยวเข้าไปดูแนวเขตตรงไหนถึงตรงไหนฝั่งนี้ อันนี้บ้านลุงเนาะ
คือฝั่งคลองด้านนู้นก็ของไอ้สวนผัก
ก็คือตามแนวไผ่เลยเนาะที่เป็นแนว
เนี่ยตามแนวคันคลองเลย
อันนั้นคือโรงเรือน พืชผักที่เขาปลูกส่งเซ็นทรัลใช่ไหมยืนอยู่ที่หน้าของแปลงที่ดิน
อันนั้นคือ
จะเห็นว่าติดกับถนนสาธารณะนะคะ มีเพื่อนบ้านเนี่ยค่ะกำลังจะขุดโคกหนองนาค่ะ ตรงนี้ก็คือเป็นภูเขาเลยนะคะ จากตรงนี้ไปแปลงที่ดินของเราเนี่ยค่ะ ถึงถนนแค่100 เมตรนะคะ แปลงนี้นะคะมีเป็นสองฝั่งค่ะ ฝั่งนี้คลองธรรมชาติล้อมรอบเลยนะคะ ตามผังที่อุ้ขึ้นให้ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นถนน ยกสาธารณะค่ะ แล้วข้างหน้าค่ะ จะเป็นที่อีกแปลงหนึ่งนะคะ สุดแปลงที่ดินของเราจะไปเจอคลองค่ะ200 เมตรนะ ข้างในเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นสวนป่าประมาณ8 ไร่นะคะ แล้วก็เป็นที่ว่างที่คนสวนทำข้าวโพดประมาณ3 ไร่ค่ะโฉนดฝั่งนี้11 ไร่นะ ไข่น้ำนะคะ นี่ แบบนี้ สามารถเอาไปทำประกอบอาหารได้นะคะ เนี่ย เต็มเลยค่ะ อยู่ที่ ที่ดิน 50 ไร่นะคะอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ตอนนี้อยู่ในโซนที่เป็น สวนป่าค่ะ เนี่ยก็จะมีผักแว่นพืชน้ำเต็มเลยนะคะ คือท่านเจ้าของปล่อยให้เป็น สวนป่าเลยนะคะ ที่เห็นนี่ก็จะมีเป็นต้นตะโกนาค่ะ แล้วก็มี มะขามนะคะ มีมะค่าโมง มีประดู่ อันนี้ต้นอะไรลุง
อันนี้เขาเรียกต้นนนทรี
นนทรี
นนทรีก็จะมีมะค่าโมงมีประดู่สลับกันไป
เนาะ คลองนี่ล้อมรอบนะ เมื่อกี้อูเข้าไปดูเป็น
เป็นคลองขึ้นเนี่ยที่คลองขึ้นไป
ผำไข่น้ำ
ที่คลองขึ้นไปนู่นไปสระนู้น แล้วมันก็ไปจอดถนนใช่ไหมก็
ค่ะ
ลำรางเดียวกับที่เขากำลังขุดลอก
เขาขุดลอกอะไรกันเนี่ย
อันนั้นเขาจะทำบ้านโคก
อ๋อ หนูเห็นอยู่เมื่อกี้หนูขับเข้ามา
นั่นเขาจะมาบ้านโคกหนองนา
อันนี้เหมาะมาทำโคกหนองนาเหมือนกันนะตรงเนี้ย ติดถนนติดคลองนะคะโฉนดครุฑแดงค่ะ ยกแปลง 50 ไร่เพียง 65 ล้าน